เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ถึงเวลาที่สายลุยและสายสปอร์ตต้องตื่นเต้นอีกครั้ง Isuzu D-Max V-Cross Isuzu D-Max X Series และ Isuzu Mu-X รุ่นใหม่ล่าสุด เปิดตัวพร้อมการอัปเกรดใหม่ล่าสุดทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย ยกระดับความแข็งแกร่ง ดุดันและความพรีเมียมขึ้นไปอีกขั้น ตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบขับลุย และคนที่ต้องการความสปอร์ตโดดเด่นไม่เหมือนใครวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆมาชมว่าในแต่ละรุ่นมีจุดไหนที่มีการเปลี่ยนแปลงบ้าง Isuzu D-Max V-Cross รุ่นใหม่ 4x4 มาพร้อมการอัปเกรดหลายจุด ทั้งภายใน ภายนอก และระบบความปลอดภัย เพื่อเพิ่มความดุดันและสมรรถนะให้สมกับเป็นสายลุย สิ่งที่เปลี่ยนใหม่เด่นๆ ภายนอก ไฟหน้าใหม่แบบ Modern Line พร้อม Daylight Function ครบ Multi Functional ไฟท้าย LED แบบ Clear Lens กระจังหน้าใหม่ ดีไซน์ดุดัน Multi Layer สีใหม่ล่าสุด Inishmore Opaque Grey สีเทาด้านสไตล์พรีเมียม ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสี Matte Black ดีไซน์ Metal Claw กันชนหน้าและดีไซน์รอบคันใหม่ เพิ่มความบึกบึน เทคโนโลยีและระบบช่วยขับ กล้องรอบคัน 360 องศา Surround View Camera เพิ่มความแม่นยำเวลาเข้าที่แคบหรือจอด พวงมาลัยไฟฟ้า EPS Electric Power Steering ขับง่าย เบาแรงควบคุมได้ดีขึ้น ระบบความปลอดภัย ADAS Advanced Driver Assistance System ด้วยกล้อง 3D Imaging Stereo Camera ตรวจจับวัตถุแม่นยำกว่าเดิม ระบบช่วยเตือนและเบรกอัตโนมัติ และระบบเตือนการชนด้านหน้า ภายในและความสะดวกสบาย เบาะนั่งดีไซน์ใหม่เทคโนโลยี Coolmax ระบายอากาศได้ดี นั่งสบายขึ้น ระบบปรับเบาะไฟฟ้า 8 ทิศทาง เฉพาะฝั่งคนขับ ราคาเริ่มต้นเพียง 937,000 บาท รุ่นนี้เน้นภาพลักษณ์สายลุยที่ดุดันทันสมัยมากขึ้น พร้อมระบบช่วยขับที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น เหมาะทั้งใช้งานจริงและขับลุยในวันพักผ่อน Isuzu D-Max X Series รุ่นใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงและเพิ่มอุปกรณ์หลายจุด ที่เน้นความสปอร์ตและความโดดเด่นมากขึ้น รายละเอียดหลักที่ใหม่ ภายนอก Exterior สติ๊กเกอร์ลายใหม่ Uptown Vibe เพิ่มความทันสมัยและความโดดเด่นของตัวรถ กระจังหน้าแบบ Multi Layer ดีไซน์ใหม่ ให้ความรู้สึกดุดันสปอร์ตมากขึ้น Aerodynamic Sport Bar บาร์ท้ายแบบสปอร์ตที่ออกแบบให้ลดแรงต้านลม ไฟหน้าดีไซน์พิเศษพร้อมเส้นสีแดง Stylish Red Line เพิ่มความเท่ ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วสี Gloss Black ให้ลุคพรีเมียมสปอร์ตเข้ม กันชนหน้าหลังสไตล์ Integrated ดีไซน์แนบเนียนไปกับตัวรถ ภายในห้องเตาร้อนโทนดำแดง ให้ความรู้สึกสปอร์ตเต็มขั้น เบาะนั่งสปอร์ตพรีเมียมพร้อมโลโก้ X เพิ่มเอกลักษณ์ของรุ่น X Series ด้านสมรรถนะ เครื่องยนต์ 2.2 DDI Max Force ครั้งแรกใน X Series เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด แบบ Revotronic รองรับการขับขี่ที่นุ่มนวลและเร้าใจมากขึ้น ราคาเริ่มต้นเพียง 168,000 บาท โดยรวมแล้วรุ่นนี้ปรับภาพลักษณ์ให้ดูสปอร์ต เข้ม ดุดันมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถกระบะที่แตกต่างจากรุ่นปกติ ทั้งภายนอกและภายใน Isuzu Mu-x รุ่นใหม่ มีการปรับโฉมและอัปเกรดเทคโนโลยีสำคัญหลายด้าน โดยจุดเด่นที่เห็นได้ชัดจากภาพอินโฟกราฟิกมีดังนี้ เทคโนโลยีและระบบช่วยขับขี่ 360 degree surround view camera กล้องรอบคันแบบ 360 องศาพร้อมมุมมอง 3D ช่วยให้จอดรถง่ายขึ้นและปลอดภัยยิ่งขึ้น ADAS Generation ล่าสุด มีกล้องหน้าแบบสเตอริโอ 2 จุด ตรวจจับวัตถุได้ละเอียดขึ้น รองรับฟังก์ชันช่วยขับขี่ขั้นสูง 8 รูปแบบ EPS Electric Power Steering พวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ ควบคุมง่าย เบาแรงเวลาขับในเมือง กระจังหน้า Black Diamond Grille ดีไซน์ใหม่ สไตล์สปอร์ตหรู ไฟหน้าและไฟท้าย Dynamic Blade เพิ่มเส้นไฟ Embrace Line เอกลักษณ์ใหม่ ดูทันสมัย ล้อ Alloy Road LS Design 20 นิ้ว ยกระดับความพรีเมียมและความสปอร์ต สมรรถนะและช่วงล่าง ระบบขับเคลื่อน4คูณ4พร้อมโหมด Rough Terrain Mode สำหรับการลุยทางบุกสำบัน ช่วงล่าง Stiff Flex พัฒนาใหม่ ให้การทรงตัวมั่นคงและนุ่มนวลขึ้น ห้องโดยสารโทน Truffle Brown Black ให้ความรู้สึกพรีเมียมและสายตา เพิ่มดีไซน์ Lime Green บางรุ่นย่อย ให้ความสปอร์ตมากขึ้น ราคาเริ่มต้น 1,194,000 บาท ราคาเปิดตัว รุ่นใหม่นี้ของ Isuzu Mu-x เน้นทั้งปรับทั้งดีไซน์ภายนอก ระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ และความนุ่มนวลในการขับขี่ เพื่อให้เป็น SUV ที่สมบูรณ์มากขึ้น เหมาะทั้งใช้งานในเมืองและเดินทางไกล